โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี
ศาลายา
เป็นขบวนรถเร็วเลขที่ 172 ต้นทางจากสถานี
สุไหงโก-ลก
ปลายทางสถานี
กรุงเทพอภิวัฒน์
ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ โปรดทราบที่นี่สถานี
ศาลายา
ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ